สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ตามกันต่อนะครับ แนวทางลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่ 12 พฤษภาคม 2568 นะครับ มาลุ้นกันดูงวดวันจันทร์นี้สูตรจะเป็นยังไงนะ <laughs> มันจะพอผ่านได้ไหมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบถูกใจ ก็ตามได้นะครับ ผมมีสูตรนะ สูตรตัวเดียว สูตร 2 ตัว แล้วก็เอาสูตรมาจับคู่ชุดกันนะครับ เป็นสูตรต่อเนื่องจากงวดที่แล้วด้วย แล้วก็เป็นสูตรที่ เอาเลขเด่นมาจับคู่ชุดนะครับ มาลองลุ้นกันดู งวดนี้ 12 พฤษภา ผมคัดตัวเลขให้ก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวเด่นจะเป็น 3 กับ 0ตัวเน้นจะเป็น 3 8 3 9 แล้วก็ 30 ตัวรองก็จะมีอยู่ 4 ชุดนะครับ ส่วน 8 7 8 9 และ 97 ก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งเป็นชุดใหม่ที่ผมลองทำขึ้นมานะ แต่ว่าผมจะใช้สูตรที่มันเข้าในงวดที่แล้ว แล้วก็สูตรที่เป็นเลขเด่นตัวเดียวเอามาจับคู่นะครับ ส่วนชุด 3 ตัว 3 ตัวนี้ก็ยังไม่มานะครับนะจับคู่ชุดก็ยังไม่เข้านะครับ ระหว่าง 3 กับ 0 งวดนี้ ผมลุ้นที่เลข 3 นะครับ ลุ้นที่เลข 3 งวดที่แล้วที่ผมให้แนวทาง ก็มาอยู่คุณผู้ชม แต่ว่า มันจะไปเข้าที่ตัวรองแล้วก็เข้าตัวกลับนะครับงวดที่แล้วออก 8518 ผมให้เด่น 8 กับ 9 ให้ลุ้นที่เลข 8 ก็มานะครับ มาทั้ง 2 ตัวบนล่าง เลขเด่นนี้ค่อนข้างจะเข้าดีนะในช่วงหลังนะครับ 6-7 งวดหลังสุดเนี้ย ก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่ชุด 2 ตัว ก็เพิ่งมาแค่ 2 งวดนะครับ เพิ่งมาแค่ 2 งวด งวดที่แล้วก็ดันไปเข้าตัวกลับไปซะ มันเป็นสูตรเลขเด่นนะครับ มันไม่ใช่สูตรปักหลัก มันก็เลยค่อนข้างที่จะจับ ให้มันตรงๆนี่ยากนะ ก็คือ บางงวดก็เข้าตัวกลับ บางงวดก็เข้าตรงๆ ก็มีงวดที่ออก 79 นะครับ ที่ให้เข้าตรงๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูสูตรกันนะครับ ก่อนอื่นผมฝาก กลุ่มไลน์สักนิดหนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มไลน์นะ ก็ไปแอปไลน์แล้วพิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ฟรีนะ ผมส่งแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นลาวไทยไปที่กลุ่มนี้ด้วยนะครับ ก็ลองเข้าไปดูฟรีนะครับ แล้วก็ฝากคำเตือนนิดนึง ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ โอเคทีนี้ก็มาดูที่สูตรที่ผมทำให้เข้าในงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วนั้นผมโพสต์แต่ว่างวดที่แล้วนั้นผมไม่ได้ลงสูตรนะคุณผู้ชม ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับลงสูตรอยู่แต่ไม่ได้ลงคลิปงวดที่แล้วนั้นผมโพสต์ให้นะครับโพสต์ให้ก็ ชุดนี้ชุดหนึ่งที่ผมให้ในงวดที่แล้ว เอา89จับคู่กับ13นะครับก็จะมี4ชุด ซึ่งก็มีชุดนี้ที่เข้าก็คือเข้าชุดกลับตัวกลับ เข้า18นะครับ แต่ว่าเข้าตัวกลับ ส่วนงวดนี้สูตรนี้ก็จะเป็น3กับ0จับคู่กับ79นะครับก็จะเป็น37 39 07 09ก็จะอยู่ประมาณนี้4ชุดเหมือนเดิม เป็นสูตรต่อเนื่องจากงวดที่แล้วซึ่งสูตรนี้ เป็นสูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตรเลขเด่นตัวเดียวก็คือผมเอา8กับ9มันเป็นสูตรเลขเด่น2สูตรมาจับคู่กับ13ในงวดที่แล้วงวดนี้เด่นตัวเดียวสูตรนี้ที่มันเข้าในงวดที่แล้วคือ8ก็จะเป็นเลข3ส่วนสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับสูตรเนี้ย งวดที่แล้วมันหลุดแต่งวดนี้ก็ลองตามดูอีกสักงวดนะครับ ส่วนสูตรนี้ ลงให้งวดที่แล้วงวดแรกงวดนี้จะเป็น7กับ9นะ จะมีอยู่4ชุด สูตรที่ได้79เนี่ยวิธีคำนวณก็ตามนี้นะหลักหมื่น2ครั้งหลักร้อย2ครั้งแล้วก็บวก1นะครับ ส่วนสูตรเลขเด่นตัวเดียวนั้นงวดนี้ผมมีอยู่ทั้งหมด3สูตรนะ ก็คือสูตรเลขเด่นสูตรนี้นะครับ ที่ผมเอา8กับ9ก็คือตัวเดียวกันนะครับ งวดนี้จะเป็น3กับ0แล้วผมทำสูตรขึ้นมาใหม่อีกสูตรหนึ่งนะครับ ลองทำสูตรขึ้นมาใหม่สูตรหนึ่ง ซึ่งเท่ากับว่าสูตรเลขเด่นตัวเดียวงวดนี้ผมมี3สูตร ผมลองตามสูตรที่มันหลุดด้วยนะผมก็ยังไม่ทิ้งนะครับ เด่นตัวเดียวสูตรเก่านี้ลงให้หลายงวดละตั้งแต่งวดที่ออก91นี่แหละนะครับ ก็ยังเดินต่อเนื่องวันนี้จะเป็น3ส่วนสูตรนี้ น่าจะลงให้ประมาณ2งวดนะครับงวดที่แล้วก็มาหลุดส่วนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่3สูตรเนี้ยชนที่เลข3 2สูตร มีเลข0มาสูตรหนึ่งนะครับ จะมีหลุดแต่ว่าสูตรนี้จะมีหลุดงวดหนึ่งงวดที่ออก07 07 02ได้ที่เลข9นะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วนสูตรแรก อันนี้คือสูตรที่1นะวิธีคำนวณนะครับ แล้วก็สูตรที่2ก็คือใช้หลักหมื่น2ครั้งหลัก10บวก3ส่วนสูตรที่3ใช้หลักแสน2ครั้งหลักร้อยบวก4นะครับ อันนี้เป็นสูตรเด่นตัวเดียวลุ้นที่เลข3นะที่ผมให้เป็นสูตรเลขเด่นเป็น ตัวดึงตัวลุ้นนะตัวเดียว ถ้า3มาได้เฮนะ <laughs> วันนี้ถ้า3ยังเดินนะครับระวัง3กับ8มันจะเป็นตัวเดียวกันก็แล้วกันนะ แล้วก็งวดที่แล้วที่ผมลงให้สูตรนี้อีกสูตรหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วจับผมไปเน้นสูตรนี้นะ ซึ่งก็ไม่มาเพราะว่าเข้าแค่ตัวชนนะครับก็คือ8ชนที่เลข8งวดนี้ผมไม่จับนะครับแต่ว่าผมมาดูแล้วมันมีตัวชนก็คือเลข3ถ้ามันเป็นเหมือนงวดที่แล้วนะชนแล้วมา ก็ค่อนข้างจะโอเคอย่างงวด0827ไม่ชนนะครับ6 6279ก็ไม่ชน จะมีงวดนี้ที่ชนแล้วก็มา แต่จับคู่ชุดก็เข้านะครับ งวดออก91นี่ก็ไม่ชนนะ งวดออก07ก็ไม่ชน จะมีงวดที่แล้ววันนี้ขอให้ตัวชนนี่มานะครับ ขอให้เดินตัวชนก็แล้วกัน แล้วก็ผมเอาสูตรเลขเด่นเดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรใหม่นะสูตรใหม่ที่ผมดึงมา3ชุดเนี้ย87 89แล้วก็97ก็คือสูตรนี้นะครับ เป็นสูตร อันนี้คือวิธีคำนวณนะ วิธีคำนวณสูตรที่1ที่ได้89ใช้หลักหน่วย2ครั้งใช้หลัก10 2ครั้งหลักหน่วย2ครั้งนะครับ ได้8กับ9ส่วนสูตรที่2ที่ได้79ซึ่ง79เนี่ยก็เป็นสูตรเดียวกันกับสูตรที่ผมเอาไปจับกับสูตรเลขเด่นนะครับเป็นสูตรเดียวกันกับสูตรนี้นะ สูตรนี้เป็นสูตรเดียวกันนะครับ วิธีคำนวณก็ตามนี้ ถ้าเราไล่สถิติย้อนไปเนี่ยมันก็เข้าทุกงวดเหมือนกันนะงวดนี้จะเป็น87 89 97แล้วก็99งวดที่แล้ว18เข้าตัวกลับนะครับ27 79แล้วก็09แล้วก็95เข้าตัวกลับ07แล้วก็7 57เข้าตัวกลับ1 2 3 4 5 6 7 7งวด ถ้าใครชอบชุดนี้ก็ลองตามเฉพาะชุดนี้ได้นะครับนะ ลองตามดู ผมดึงมาไว้ตัวกันนะครับแต่ว่ามันจะมีสูตรเลขเด่นที่ผมทำให้คุณผู้ชมดูในหลายๆงวด ก็เสียดายอยู่ว่างวดที่แล้วผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ งวดที่แล้วนั้นผม ใช้ทั้งหมด10สูตร อันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูงวดนี้ก่อน อันนี้คืองวดนี้ เลขเด่น2ตัว มันจะมีอยู่ทั้งหมด8สูตรนะครับงวดนี้มันจะเด่นที่สุดก็คือเลข3ตัวเดียวผมก็เลยเอา3เนี่ยมาจับคู่กับ8 9 1 0ผมจะตัด4ตัว4ตัวที่ได้ที่เด่นตัวเดียวออกผมจะเอามาจับกับเด่น2ตัว ซึ่งก็มีอยู่38 39 31 30ซึ่งก็คือ ชุดนี้นะครับ31 30 38 39นะครับ ที่ผมเอามาเป็นคู่ชุด แล้ว8สูตรงวดที่แล้ว8สูตรงวดที่แล้วก็จะได้81นะครับ ออก18แต่ว่างวดที่แล้วนั้นที่ผมทำเอาไปเป็นเลขเด่นนะผมมีอยู่ทั้งหมด10สูตรแต่ ว่ามันเข้าแค่8สูตรนะครับมันจะมีสูตร6 7นี้ไม่มาแล้วก็2 3ไม่มา แล้วก็มี4 5เนี่ยที่มันเข้าอยู่แต่ว่าถ้าเอาตัวเด่นตัวเดียวเนี่ยงวดที่แล้วมันก็จะได้8แล้วก็เอามาจับกับ คือตัดเด่นตัวเดียวออก เอามาจับกับเด่นที่มี2ตัวนะครับก็จะ ได้อยู่ประมาณเนี้ยที่ผมลองจับดู แต่ว่างวดนี้ มันจะมี8สูตร เด่นก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรนะครับ จะให้คุณผู้ชมดูสูตร ทั้ง8สูตร ผมจะไม่ไล่เรียงตามนี้แล้วก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมก็ลองไปพิจารณาดู สูตรที่ได้01 01ตัวนี้นะครับ ก็คือสูตรนี้นะใช้หลักหมื่นหลักพันหลักสิบบวก2แล้วก็สูตรที่ได้13สูตรที่ได้13ก็คือสูตรนี้ ใช้หลักแสน2ครั้งหลักร้อยบวก2นะครับ สูตรที่ได้79 79ก็คือสูตรนี้ ใช้หลักหมื่น2ครั้งหลักร้อย2ครั้งบวก1ก็จะได้79สูตรนี้นะครับ สูตรที่ได้89 89ก็จะเป็นสูตรนี้ ใช้หลักสิบ2ครั้งหลักหน่วย2ครั้งนะครับ สูตรได้68ก็คือสูตรแรก สูตรนี้นะครับสูตรที่1นะ ใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วยบวก3งวดที่แล้ว8กับ6เข้าที่เลข8 แล้วก็สูตร ที่ได้2 3ก็คือสูตรนี้ งวดที่แล้วจะเป็น4กับ5นะครับ ใช้หลักพัน2ครั้งหลักหน่วย2ครั้ง แล้วก็สูตรนี้ ใช้หลักแสนหลักร้อยหลักสิบได้3กับ4ซึ่งก็คือสูตรนี้ ส่วน3กับ0 3กับ0ตัวนี้นะครับนะ2อันเนี้ยผมเอาจากสูตรเลขเด่นตัวเดียว เอาจากสูตรเลขเด่นตัวเดียวตัวนี้นะครับ ก็คือ3กับ0นี้นะ หมดแล้วถ้าตัดตัวที่มัน ไม่เข้า2สูตรออกผมลองจับ8สูตรดูนะครับ มันก็จะเด่นที่เลข8อยู่ แล้วก็ตัวรองก็จะเป็น6เป็น1กับ9จากคู่ชุดถ้าตัดตัวเดียวออกมันก็จะมีแค่3ชุด งวดนี้ถ้า3มาจริงๆนะครับถ้า3มาจริงๆแล้วก็ คู่ชุดถ้ามันเดิน2สูตรนะ ก็จะมีอยู่4ชุด ผมก็เลยลองเลือกดูในลักษณะแบบนี้ดูนะครับนะ <laughs> งวดนี้ จริงๆแล้วผมว่าจะเอาแค่2สูตรก็คือสูตร ที่มันเข้าในงวดที่แล้วที่ได้81ที่ได้สูตรชุดนี้ กับว่าจะเอาแค่2สูตรนี้นะครับนะ แต่มาดูชุดนี้แล้วก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ โอเคคุณผู้ชมงวดนี้มาลุ้นกันมันจะผ่านไม่ผ่านนะครับทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ว่ากันตามสูตรก็แล้วกัน ถ้าโชคดีดวงมานะครับ ก็คงได้เฮกันนะถ้าโชคไม่มีดวงไม่มา ก็ค่อยว่ากันใหม่เพราะว่าอะไรเพราะว่างวดที่แล้ว ผมก็ไม่มีดวงเพราะว่า ผมก็เล่นที่มันติด8นะ ผมเล่นที่มันติด8จะมี1 2 3 4 5 6 6ชุดแต่ว่าผมไม่กลับนะ ผมเอา81ด้วยแต่ว่าผมไม่กลับเอาบนล่าง ผมก็เสียดายอยู่ยังมานึกเจ็บใจตัวเองนะครับ น่าจะได้ค่าปลาทูค่ากับข้าวอยู่หน้ามัน <laughs> ก็ไม่ได้นะครับนะ <laughs> เจ็บใจ แต่ถ้าใครรูดก็ค่อนข้างจะโอเคอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ2เด้งนะ วันที่แล้ว ลุ้นให้3มา3มาได้เฮนะครับ ผมก็จะติดเลข3นี่แหละจะเอาติดแค่เลข3พอ โอเคคุณผู้ชมชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจนะครับ